จะทำบุญสิ่งใดอย่าลืมกรวดน้ำลงดินทุกครั้งนะครับตามที่อาจารย์ไพศาลบอกนะครับ ถ้าเราไม่กรวดน้ำลงดินจะเกิดอะไรขึ้น ก็เหมือนกับว่า เราทำบุญแล้วนะครับบุญเกิดขึ้นกับเราแล้วนะครับ แต่เรายังไม่มีการอธิษฐานบารมีว่าให้บุญนี้ส่งผลอะไรยังไง มันก็จะยังลอยๆอยู่นะครับ แต่ถ้าใครแต่ถ้าใครนะครับอธิษฐานจิตกรวดน้ำลงดินในบุญกุศลที่ทำไปว่าให้บุญนั้นกลับมาค้ำจุนข้าพเจ้าให้มีแต่ความสุขความเจริญตั้งแต่บัดนี้ยามนี้วินาทีนี้เป็นต้นไป นะครับ ในหนังสือทั้งสามสิบสองตนก็จะนะครับ อำนวยอวยพรให้ท่านตามที่ท่านปรารถนา อันนี้สำคัญมากนะครับ นะครับถ้าจะพูดตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าวิธีการเบิกบุญเมื่อบุญมีแล้วเบิกไม่เป็นเนี่ย นะครับอยากได้แต่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราอธิษฐานจิตกันไม่เป็น อันนี้ก็สำคัญนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ หลายคนที่มีการอโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรแล้วนะครับ หลายคนประสบความสำเร็จ หลายคนล้มเหลว ทั้งสองอย่างเกิดจากเหตุทั้งสิ้นครับ เหตุแห่งความสำเร็จก็อย่างหนึ่งเหตุแห่งความล้มเหลวก็อย่างหนึ่ง ดังนั้นเหตุจะไม่เหมือนกัน เหตุอะไรทำให้การขออโหสิกรรมไม่สำเร็จ ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับ นะครับ ทางฝ่ายเราเนี่ยทางฝ่ายผู้ขอเนี่ยตั้งใจดีนะครับแต่ฝ่ายผู้ให้เนี่ย นะครับ เขาให้ไม่ครบทั้งสามอย่างคือไม่ครบทั้งกายวาจาใจบางคนให้แต่ปากแต่ใจเขาไม่เชื่อไม่ศรัทธา อันนี้ผลกรรมก็จะยังอยู่นะครับ นี่แหละเป็นเหตุว่าทำไม อโหสิกรรมแล้วบางคนถึงไม่ดีขึ้น กรรมยังไม่หมดลง นะครับ นี่คือเหตุคือผลนะครับของความสำเร็จและล้มเหลวของการอโหสิกรรมนะครับ ดังนั้น ให้อกให้ตั้งอกตั้งใจนะครับ จะทำอะไรก็ตามถ้ามีความตั้งใจแล้วเนี่ย ส่วนมากนะครับก็จะสำเร็จ นะครับยกเว้นไม่ตั้งใจจริง ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ ถ้าเราตั้งใจจริงๆเนี่ยไม่มีอะไรมา จุดนะฮะรั้งเราได้ นะครับ ความสำเร็จมาแน่นอนนะครับ สำหรับผมเองก็ขอแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะครับ ผมเองนั้นก่อนจะมาเจออาจารย์ไพศาลแสนชัยเนี่ย นะครับ ก่อนหน้านี้ก็รับราชการตำรวจนะครับเป็นผู้ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่เป็นเด็กนะครับผมเองนั้นสนใจการปฏิบัติธรรมตั้งแต่อายุสิบสี่ นะครับเพราะว่าอาจารย์ที่สอนวิชาหน้าที่ พลเมืองศีลธรรมกับผมเนี่ยพาผมนั่งยุบหนอพองหนอมาตั้งแต่อายุสิบสี่บังเอิญผม อาจจะมีของเก่ามานะครับทำให้ เอ่อ เกิด ปัญญารู้ธรรมตั้งแต่เป็นเด็กนะครับ อายุได้ยี่สิบห้าปีก็ ได้ดวงตาเห็นธรรม นะครับ พอจิตเห็นธรรมก็เกิดความเบื่อหน่ายในวัฏสงสาร นะครับ เบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิด นะครับตั้งเป้าหมายของชีวิตว่า นิพพานอย่างเดียวในชาตินี้ นะครับดังนั้น สิ่งที่ผมได้เห็นมา ก็ประคับประคองชีวิตของผมนะครับให้มาเจอครูบาอาจารย์ก็คืออาจารย์ไพศาลแสนไชยเนี่ย ซึ่งผมเองตอนครั้งแรกเลยก็ไม่ได้เชื่อเลยนะครับว่าตัวท่านเองจะ เป็นผู้นิมิตอะไรต่างๆนะครับ เพราะผมเองไม่รู้จักท่านมาก่อนเหมือนกันละครับ แต่ช่วงปีสามเจ็ดผมได้ย้ายขึ้นไปจังหวัดน่านไปปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารกับเจ้าคุณเมืองน่านนะฮะ บังเอิญมีคุณยายท่านหนึ่งเอาหนังสือนิมิตอาจารย์ไพศาลมาให้ผมอ่าน ผมอ่านอยู่สองวันสองคืนหลับไม่ลงเลยครับเกิดความปิติยินดี นะครับอยากจะพิสูจน์นิมิต นะครับของอาจารย์ไพศาลก็เลย ต้องขึ้นมาหาท่านที่ลำพูน นะครับในวันที่สี่กันยาปีสามเจ็ด พิสูจน์แล้วตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนบัดนี้นะฮะ ไม่ต้องพิสูจน์อีกแล้วฮะของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทำให้ผมได้เกิด ศรัทธา ที่จะเสียสละชีวิตตัวเองมาช่วยงานท่านได้ยี่สิบหกปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญกุศลนี้ร่วมกันนะครับถ้าท่านใด ยังสงสัยขั้นตอนหรือ อะไรต่างๆเกี่ยวกับนิมิตอาจารย์ไพศาลไม่ต้องเกรงใจผมนะครับผมยินดีที่จะให้คำชี้แนะนะครับ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีทุกท่านแค่นี้นะครับสวัสดีครับ